สวัสดีค่ะ น้องปอยตรีชฎามารยาพรนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในงานคอนเสิร์ตนี้นะคะ ทั้ง แปด คนปอยก็รู้จักเกือบทุกคนแล้วอะค่ะ ก็เคยมีโอกาสแบบไปเข้าไปในบ้านด้วย ตอน The Master ก็ได้เจอคนนู้นคนนี้ก็พอรู้ว่าได้มาเจอกันอีกได้มาร่วมงานกันอีกก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ฝากนะคะวันที่ เก้า พฤษภาก็อยากให้ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตเยอะๆนะคะเหมือนอย่างที่ทุกคนบอกว่าอยากให้เพิ่มรอบแล้วก็เต็มทั้งสองรอบเลยค่ะ
วันนี้ก็มาถ่ายโปสเตอร์นะครับคอนเสิร์ต Bachelor Dream Concert นะฮะซึ่งวันนี้ก็มากันทั้ง แปด คนเลยครับ การรวมตัวของ แปด หนุ่มนะฮะก็สนุกสนานดีครับ ก็จริงๆแล้วพวกเราก็เวลาอยู่ด้วยกันก็ สนุกสนานเฮฮาล่าเริงกันไปนะครับ ก็ครั้งนี้ก็ดีให้ทำงานในห้องแอร์เย็นๆดีครับวันนี้
เอาใจแค่เธอเท่านั้น ไม่ได้เจ้าชู้ แค่อยากบอกเธอให้รู้ Just only one only one only one น้ำหยดลงหินหินคร่อนลงทุกวันทุกวัน ใจไม่เช่นนั้นมันคงไปได้นานปากว่า love หัวใจก็บอกว่า love มันคงไม่เซไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยน จะกี่ฤดูพันก็ไม่มีวันเพี้ยน แก่เกษียณยังรักเธออย่างเดิม บอกว่า love
นี้วันนี้เราก็มาถ่ายมีเจ้าสาวด้วยนะครับ แต่ละคนก็ได้โพสท่ากับเจ้าสาวแบบแตกต่างกันออกไปคนละ mood แล้วแต่ว่าใครเนี่ย character เป็นยังไงอะไรก็ว่าไปนะครับอืม
ไม่แปรผันจะมั่นคงเพียงเธอผู้เดียว ลองลองมาดูสักครั้ง แน่นอนว่าพูดจริง ไม่มีร็อกได้แล้วทิ้ง Love only you only you only you ใหม่ๆที่ทำหวานหวานเก่าๆก็เหมือนเดิม
ในแปดคนนี้ครับจริงๆ จริงๆหล่อทุกคนนะครับแต่แต่ละคนมีความหล่อแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับผมให้พี่บอยนะครับพี่บอย
คิดว่าใครหล่อที่สุดใน แปด คนนี้แหละครับ เอาเป็นว่าหล่อคนละแบบแล้วกัน ก็ประมาณว่ารักใครก็คนนั้นหล่อแล้วกันครับ ผมในความคิดของผมนะครับ อืม
จะกี่ฤดูพันก็ไม่มีวันเพี้ยน แก่เกษียณยังรักเธออย่างเดิม บอกว่า love รับรอง หัวใจก็ love มันคงไม่งอไม่คอหัวใจไม่หลงคงเดิมไม่สางจะอยู่ดูแลใครไม่หมดไม่มี
ครับยังไงบอยฝากคอนเสิร์ต อ่า Bachelor Dreams Concert ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตคนโสดทั้ง แปด นะฮะ มีความสนุกสนานแน่นอน เชื่อได้เลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะต้องมัน ที่สุด อีกหนึ่งคอนเสิร์ตเลยนะครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆครับ จะรออยู่ครับ
Get your head split. I'm coming through with more flavors than Nesquik. Ain't desperate, making fresh hits. Well, I'm adventuring in this game. Perfected with the aim, corrected when I'm saying I'm from the West Ends. Rock sand, bang like a rock band. You have with a heart came to take over your block, man. Stop, man, I'm so hot, I bring the human. You need to get the better, so shut the head up.
สวัสดีค่ะ ยารินดาบุญนาคนะคะ ก็สำหรับการได้มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็ยินดีมากนะคะ แล้วก็คงจะซ้อมกันเต็มที่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนนะคะ คงจะเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ เตรียมรับมือกับ guest ยังไงนะคะ ยังไงก็คงจะไปรอดูเอาดาบหน้าค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าในภาคของดนตรีเนี่ยก็คงจะ ซ้อมกันมาก่อน แล้วก็คงจะแจมกันเต็มที่ยังไงก็ไปสนุกด้วยกันแล้วกันค่ะ